บทนี้จะแนะนำคำสั่งพื้นฐานต่างๆ และวิธีการเขียนโปรแกรม เพื่อจัดทำโปรแกรมใน PLC เรามาเพิ่มความรู้เกี่ยวกับคำสั่ง Sequence ให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยกันนะคะ วิธีการสร้างโปรแกรมทั่วๆไปมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือ เหมือนที่เราได้ฝึกกันไปเมื่อสักครู่ทำได้โดย Ladder โปรแกรม ซึ่งวิธีนี้หากดูในภาพประกอบ จะเป็นเหมือนแผนผังโปรแกรมทำให้เราเรียกวิธีนี้ว่า แผนผัง Ladder ก็ได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งคือโปรแกรม List วิธีนี้เป็นวิธีที่มีมาก่อนที่จะมีการใช้คอมพิวเตอร์กันอย่างแพร่หลายเช่นในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงถูกใช้ในหน้างาน เนื่องจากเหตุผลเรื่องความง่ายในการพกพา โปรแกรม List คือ ภาษาคำสั่ง และอุปกรณ์หรือ Device ประกอบเข้าด้วยกัน หน้าสัมผัสปกติเปิด A คือ LD Load หน้าสัมผัสปกติปิด B ความหมายตรงกันข้าม คือ LDI Load Inverse และยังมีภาษาคำสั่งอื่น ๆ ที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน พร้อม ๆ กับการใช้คอมพิวเตอร์ที่แพร่หลายในปัจจุบัน การใช้ Ladder โปรแกรมเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นในตัว PLC ยังมีการสั่งงานโดยโปรแกรม List ด้วย ฉะนั้นมาเรียนทั้งโปรแกรม List และ Ladder โปรแกรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นในกรณีที่จะเขียนโปรแกรม เราเรียกหน่วยในการเขียนคำสั่งในแต่ละขั้นว่า Step และเราจะเขียนหมายเลขกำกับไว้ในแต่ละ Step ปริมาณโปรแกรมที่สามารถรองรับได้นั้น ก็จะกำหนดด้วยจำนวน step นี้ค่ะ โปรแกรมจะทำงานซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ step 0 ถึง End เราเรียกหลักการนี้ว่า การคำนวณรอบ หรือ Cyclic Operation สำหรับเวลาที่ใช้ในการคำนวณในแต่ละรอบเราเรียกว่า Scan Time โปรแกรมที่เขียนขึ้นจะถูกประมวลผลตามลำดับภายใน PLC ในกรณีแบบโปรแกรม List จะถูกคำนวณจากด้านบนลงด้านล่าง และหากเปลี่ยนเป็นโปรแกรม Ladder แล้ว ตำแหน่งจะเปลี่ยนเป็นจากซ้ายไปขวา และบนลงล่าง